สวัสดีครับ มาพบมาปะกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาแหมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชม วัดที่สวยงามแห่งวัดหนึ่งนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่อำเภอสันกำแพงนะครับ เห็นวัดอะไรอย่างเฮาไปดูกันเลยนะครับ ครับวัดที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาแอวก็คือวัด พระนอนแม่ปูคานะครับ อยู่เขตอำเภอสันกำแพงนะครับ บ้านแม่ปูคานะครับ ที่หานหั่นก็คือ องค์ ครูบาเจ้าศรีวิจัยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือองค์ครูบาเจ้าศรีวิจัยนะครับ องค์ใหญ่ขนาดเลย ครูบาเจ้าศรีวิจัยก็เป็นที่รู้จักเรื่องลือ ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนานะครับ ครับวัดแม่ปูคานี่ก็เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ ภายที่ได้มาตัง อำเภอสันกำแพง ก็มาแวะแอวได้นะครับ หาบ่ยากนะครับ บ้านแม่ปูคานะครับ ชื่อวัดก็ชื่อวัดพระนอนแม่ปูคานะครับ
ไปไหว้พระนอนนะครับ อันนี้เอาอันนั้นโอนแล้วครับ
แล้วอันนี้ ขึ้นไปบนนั่นเลยค่ะ
ไปตามมาเลยครับ
มานี่มานี่
ครับ อันนี้ก็คือทางเดินภายในวัดนะครับ สันกำแพงก็ขึ้นชื่อเรื่อง ร่มอยู่แล้วนะครับ เปิ้นก็เลยเอาร่มเอาจ้องเนี่ยนะครับ มาประดับ เป็นทางเดินเลยนะครับ ครับ ภายในวัดก็มีปลูกต้นไม้ต้นไม้สารพัด นะครับ อันนี้ก็ดอกเอี้ยงนะครับ ดอกเอี้ยงแต้นะครับไม่ใช่ดอกเอี้ยงปลอมนะครับ ภายในวัดก็ดูร่มรื่นดีนะครับ ครับ เข้ามาทางในแหมน้อยก็จะมี องค์พระธาตุและก็ พระวิหารที่เปิ้น ทำครอบ พระนอนไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับ ว่าข้างใน พระนอนจะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ วัดพระนอนแม่ปูคานะครับ อันนี้ก็เป็นพระเจ้าตันใจนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ ซึ่งประดับประดาด้วย ดอกไม้แห้งนะครับ แต่ก็ดูสวยงามธรรมชาติดีเหมือนกันนะครับ ครับ นักศีลนักบุญไม่ได้ลืมนะครับ ถ้าได้มาสันกำแพงก็มาแวะแอว แวะกราบไหว้บูชา ได้นะครับ พระนอน องค์ใหญ่มากนะครับ ครับ ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูพระนอนนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารนะครับ
ไว้ที่โต๊ะรีธาตุก็ได้ เออ ยังเหมือนกันอย่างไหนแต่บุญก็เคยดูเนี่ยนะ เจ้าเจ้าเจ้าดีเจ้า
<laughs> อันนี้ก็คือภายในวิหารของ ที่ประดิษฐานของพระนอนนะครับ พระนอนก็องค์ใหญ่มากนะครับ ใน ผนังวิหารก็จะวาด รูปพุทธประวัติไว้ บอกเรื่องราวถึง อดีตการที่ผ่านมานะครับ
หังพุทโธ
ครับอันนี้ก็คือ
ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อิติปิโสภควา ยุมะราชาโน
คิดว่าคงจะศักดิ์สิทธิ์
ท้าวเวสสุวรรณโน
น่าดูนะครับ เพราะ
มรณังสุขัง
ดูจากผ้า
อะหังสุขโตนะโมพุทธายะ
พวงมาลัยหรือว่าผ้าแพรนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ผ้าแพรเจ็ดสีนะครับเพิ่นจะมา
จาตุมหาราชิกา
มัดถวายจนเต็มหมดเลยนะครับ
ยักขะ ตาภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยุมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
ครับเป็นได้พ่องครับ วัด ที่ผมปามาแอวนะครับ มีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนก็ ต้องมาดูด้วยตานะครับ ว่ามัน สวยงามและมีความอลังการมากนะครับ ครับ จะได้ก็ ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเต่าอี้ก่อนนะครับ จะไปลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาตัวนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม ขอบคุณครับ